เห็นธรรมะเห็นมีปัญหาอะไรก็จะทะลุปปโอบอกในงานมงคลขึ้นบ้านใหม่งาน,นไหว้ยกสา,ากรไหว้ครูต่างๆนี่ก็จะนิยมมีมนต์อัญเชิญบทพระธรรมจัก,กรเทศนากันแรกเบื่อเดืนมยเจ็ดเจ็ดสองทองไปแล้ว uh แต่มาไม่ได้โกหกนะโยมพอมจริงๆนะจะหาว่าพระโูโกหกพอมหมวนมันมาช้าไปหน่อยนะ <c oughs> สี่มุมเมืองโยมเนี่ยสีๆๆ่สี่มุมอ่ะส่วนเขาทำมารรมจัก, ه, รรจกหอหัดรำมาจากนะ ه, กอ่ะยกะคำรอบที่สอง ที่สองสวดบ,บ,บทพระธรรมจักรงาตั้งใจนะโยนะตั้งใจอาจ่านไปตามดูสืดูตามไปได้าาบ้างไม่ไปบ้างทันบ้างไม่ดทันบ้างไม่เป็นไรดูตามหนังสือไปจะเกิดบุญใหญ่นะบนทพระธรรมจัมกรอุตังหังอภิสัมโูทิงสัมพุทธิตวะตถาคาโต

Way karena nafas sang tan tanahan I know you're โอปัสสมยะพินยาสัมโพธายนพพานยาสังวัตติกตม สัมมาญาติญาญาขพุทายเนปานายังสวัยเมวะอริยทังทีตัมาโคสัยาตทังสัมมาิทฐิสัมมาสังกัปป อนอยปัสสัมยาคบินญาสัมปวทาญาณีภาณายังวะตติทางโคปนิภเวทุขาอริยสัจจชาติปิทวนชาระปิทุวา

จังยายางตันหาตวนภาวการัานที่ราคสมกตาตาตรตาตรพินันใสยาธิทางมาตันหาภาวะตันหาวิภาวะตันหาอีทางปานเพีย จังโยตัสาเยวตัณหายาเสสะวิรคานิโรธโัจักโคปติเมศโคมวติอนาโยอิธังโคปนาเพียขเวตัวขานิโร Bini patipata adiyasa jangayami Wa ariyo akam kikon Kau saya Sampah wayamu Sampah sadisampah Sampah diitam Tukang haria Sajang timir Hawir Bukir Ananur Sotir Sudamir อทัปปาทิวิชฌาอุทัปาทิอาโลโกโอทัปปาทินทังโภตานิทังตัวคังไติยาสัจจังปารินยันติเมเพฆาเวปุกเพอนั ทธปาทิวิชาอุทธปาทิอาโลโกอุทปาติโคปาติทางตัวทางอริยสัจจำปิณญาตติเมผิาเวปุเพอนันนุสโตเตโสทเมสจ๊ออุทปาติญา ทิวทัศอุทภรติอา อุทธาทิอาโลกอุทธาปาทิตังโพปนิทังทัสมุทยออาริยสัจจังปหาตัพันติเมีนิตเวปุเอนนวสเดสุธรมเมสุจัา

มิสุจักูโอทัปปิาณโอทัปปิปัญญาโอทัาปิวิชญาโอทัปปิ ทิอาโลโกุทธปาทิธรรมขอปานิทังทวคานิโรโขอริยสัจจังสัิกาตภันติเมผิเทเวบุกเพรานุสุเตสุธรรมเมสุจักโอุทถปาทิญาณ อุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชญาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทังตัวคานิรุนตัวอริยสัจจังสัจจิกตตัณติเมียภิกะเวภุเธออนุสนุสตสุธรรมเมสุ อุทปาทิวิชาอุทธปาทิอาโมโกอุทธปาทิอธรรมตัวขันธ์รวมมีเนียปฏิปทาอริยสัจจันติเมียพิภเวภุเพานันุสุเตสุธรรมเมสุจักภูตอุทธปาทิญาณ อุทัปาะทิปัญญาอุทัปาะทิวิชชาอุทัปาะทิอาโลโกอุทัปาะทิตามโคปนิธรรโลภะนิโรธามิเตียปฏิปทาอริยสัจจัง ตัพันติเมผีพะเวกุกเมอันรูสุติสุธรมเมสุจักภูอุทธปาทิานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิธรรมโคปานิธรง Patipata ariyat sajampawitantim Timpawir putir ananur Sudir sudam สัจเจสุตวันติปริวัติังทวัทสาการังยาทาภูตังนาทัพสนาสุวิสุทังอโหสิวตาวาหังปิภเวสเทวเกโรเกสัมมาระเกสัประมเก าสัมณพระมณิยาชาญาสติว่มโนสาญานุตารังสัมมาสัมโพธิปอภิสัมโพธทวัจจัญญาสิงห์โตุจะโภเมภิพาเวอิเมสุจตุสุอริยสัถเตสุ วันติปริวัตังภวทัสสการังยะาพุตังนาทัศนังสวดธรรมอโหสิอาทางภเวสเทวเกโลเกสมมารเกสพรัง raman bacaya Sa Muhammad saya anuaran habang paannya sing ganan cab sana kuthapati ayaman